กองทัพไทยค่ะได้จับมือกับมหาวิทยาลัยนเรศวรภาคีเครือข่ายนะคะอบรมเรื่องของการพัฒนานวัตกรรมพลังงานทดแทนค่ะสร้างฐานการพัฒนาพื้นที่ชายแดนไทยเมียนมา หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สามสิบสาม สำนักงานพัฒนาภาคสามหน่วยบัญชาการฐานพัฒนาค่ะร่วมกับหน่วยบริหารและก็จัดการทุนด้านการพัฒนาระดับพื้นที่มหาวิทยาลัยนเรศวรและก็หน่วยงานราชการในจังหวัดตากจัดโครงการอบรมและพัฒนาทักษะการผลิตด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีพลังงานทดแทนเพื่อเป็นฐานในการพัฒนาถิ่นในพื้นที่ตะเข็บชายแดนโดยได้รับความร่วมมือจากหน่วยเฉพาะกิจทหารพรานที่ สามสิบห้า ภาครัฐภาคเอกชนในจังหวัดแม่ฮ่องสอนตากและกาญจนบุรีตลอดจนองค์กรพัฒนาประเทศเพื่อนบ้านหรือว่าเมียนมาเองนะคะมีผู้เข้าร่วมกว่า สามร้อย คนมาร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้และก็วางแผนพัฒนาร่วมกันโดยมีเป้าหมายค่ะเพื่อยกระดับองค์ความรู้เกี่ยวกับพลังงานทดแทนพัฒนาทักษะการผลิตนวัตกรรมที่เหมาะสมกับบริบทของพื้นที่และส่งเสริมการถ่ายทอดเทคโนโลยีสู่ประชาชนในระดับฐานราก อีกทั้งค่ะยังเป็นการวางรากฐานการพัฒนาที่ยั่งยืนร่วมกันระหว่างประชาชนสองฝั่งไทยเมียนมากิจกรรมนั้นจะประกอบด้วยนะคะการเสวนาเชิงยุทธศาสตร์เพื่อหาแนวทางแก้ไขปัญหาเมืองชายแดนด้วยเทคโนโลยีที่เหมาะสม การจัดแสดงนิทรรศการด้านเทคโนโลยีพลังงานทดแทนจากภาคส่วนต่างๆมีการเวิร์กช็อปฐานการเรียนรู้เพื่อพัฒนาทักษะด้านเทคโนโลยีพลังงานให้กับผู้เข้าร่วมกิจกรรมแล้วก็การจัดแสดงและจำหน่ายสินค้าของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนในพื้นที่ มีการบูรณาการความร่วมมือค่ะในครั้งนี้ไม่เพียงเสริมสร้างองค์ความรู้ด้านเทคโนโลยีพลังงานนะคะแต่ว่ายังเป็นการเสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับเศรษฐกิจท้องถิ่นแล้วก็มีการขยายโอกาสการพัฒนาพื้นที่ชายแดนอย่างยั่งยืนบนพื้นฐานของการมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วนค่ะ